สำบายดี สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้เป็นเช้าของวันพฤหัสนะจ๊ะพี่น้อง วันที่ 17 นะจ๊ะพี่น้องนะ ของเดือน 6 นี่เองนะจ๊ะพี่น้อง <coughs> หนุ่ยกะสิมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเมื่อหลังจากเสร็จธุระปะปังเมื่อวานนี้ ไข่หนุ่ยก็ได้ไปเก็บดอกแคไซบีเรียเนาะจ้ะ ชื่อของเขาคือดอกแคไซบีเรียเด้อพี่น้องเด้อ อันดอกเพิ่นก็ได้ร่วงหล่นไปเบิดแล้วล่ะจ้ะ เพราะเก็บบ่ทันเนาะจ้ะพี่น้อง หนุ่ยเก็บเพิ่นบ่ทัน แล้วก็เลยได้แต่ยอดมันมาแทนเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกแคไซบีเรียเป็นแบบใด เอา หน้าตาจะเป็นแบบใด เครือบ่เป็นต้นเด้อ จะเป็นเถาพี่น้อง เครือจะเป็นเถาเด้อ ลักษณะของยอดและใบเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือดอกแคไซบีเรียสามารถทานได้นะคะ กินได้เด้อพี่น้องเด้อ กินได้ทั้งยอดทั้งใบนะคะ และก็ดอกด้วยนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มติดผลจ้ะพี่น้อง ก็จะมี ให้สังเกตจะมีหนามเล็กๆเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นเถาเนาะจ้ะพี่น้อง บ่แม่นต้นได้ เพิ่นสิเป็นเถา ฝรั่งบางคนก็สิซื้อมาปลูกประดับประดารั้วบ้านเนาะจ้ะ แต่สำหรับคนไทยแล้วนิยมกินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับหนุ่ยนี่เก็บมาหลายเนาะจ้ะพี่น้อง เอามาใส่นึ่งปลาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จังซี่ หนุ่ยก็ได้เก็บมาหลายเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิตัดต้นมันตอนใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เนี่ย พอดีกำลังกินเลยพี่น้อง เอาไว้แกงใส่ปูใส่ปลาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ หลายเนาะจ้ะพี่น้อง หนุ่ยได้เก็บมากะได้ถุงหนึ่งพุ้นละเนาะจ้ะพี่น้อง กะสิเต็ม มีแต่ยอดอ่อนๆเนาะจ้ะพี่น้อง ไปหาเก็บมากินได้เด้อพี่น้อง แกงอ่อมนึ่งปลาหรือลวกจิ้มพริกก็ว่ากันไป เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ตาสะออนงามๆ ยอดแค การเก็บก็ให้ระวังแหน่เด้อ ใส่ถุงมือนำเด้อพี่น้องเด้อ กันหนามเพิ่นทิ่มนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นจะมีหนามที่คมมากนะจ๊ะพี่น้องเนาะ การเก็บเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ แต่คันผู้ใดบ่อยากเก็บเบิด